สวัสดีจ้าพบกับผมกร เรืองแสงนะครับวันนี้นะครับผมเรามาพูดถึงการสมัครอินเทอร์เน็ต 4 mbps ด้วยซิมเก่าเบอร์เดิมกันดีกว่านะครับผ่านช่องทาง True Wallet เชื่อว่าหลายๆคนนะครับใช้เครือข่าย True นะครับผมก็ต้องใช้ True Wallet กันแน่นอนนะครับผม 80-90% เนี่ยมั่นใจเลยนะครับว่าทุกคนใช้ True Wallet กันแน่นอนเลยนะครับในแอป True Wallet นะครับมันก็จะมี ให้เราสามารถที่จะสมัครอินเทอร์เน็ตได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเติมเงินได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะโอนเงินไปหาเพื่อนๆได้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมายนะครับในแอป True Wallet เนี่ยก็ มีอะไรที่เป็นประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็ได้นะและที่สำคัญเลยนะครับณปัจจุบันนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆเช็คในที่ True Wallet ดูนะครับผมถ้าใครต้องการอินเทอร์เน็ตสักตัวหนึ่งนะครับผมเพื่อความประหยัดนะและไม่รู้ว่าจะไปสมัครที่ไหนนะครับผมก็ลองสมัครผ่านทาง True Wallet ดูนะครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมก็ลองเข้าไปตามนี้เลยนะครับเปิดแอป True Wallet ขึ้นมานะครับ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับผม มองดูด้านล่างทางซ้ายนะครับมันก็จะมีคำว่าเติมเน็ตคืนเงิน 50% นะครับพอเรากดเข้าไปนะครับผมมันก็จะเจอคำว่า แพ็กเกจพิเศษสำหรับคุณนะครับผมก็จะเป็นอินเทอร์เน็ต 4 mbps นะครับมี2ตัวนะก็สีแดงๆนี่ก็จะเป็นเขียนว่าโปรลับนะครับผมก็เป็นโปรพิเศษสำหรับบางเบอร์เท่านั้นนะครับเป็นแค่บางเบอร์เท่านั้นนะครับทาง True เนี่ยเขาก็จะสุ่มมาให้นะครับว่า ใครเนี่ยที่สมควรจะได้โปรลับตัวนี้บ้างนะครับผมก็จะไม่ได้กันทุกคนนะเป็นแค่บางเบอร์เท่านั้นนะครับผมก็จะมี2ตัวดังนี้เลยนะครับผมตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นเน็ต 4 mbps นะครับสามารถใช้งานได้30 วันนะในราคา100 บาทนะครับผมจำนวนที่ใช้งานได้เนี่ย30 กิกะไบต์นะครับจากนั้นความเร็วก็จะถูก drop speed ลงนะเหลือ 128K นะครับผมกับอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นเน็ต 4 mbps นะครับผม150 บาทนะใช้ได้นาน 30 วันนะครับผมจำนวนอินเทอร์เน็ตที่จะใช้ได้ก็คือ75 กิกะไบต์นะครับผมด้วยความเร็ว 4 mbps นะครับผมถ้าหมดแล้วก็จะถูก drop speed ลงเหลือ 128K นะครับผมถ้าใครเป็นสายประหยัดนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราเปิด True Wallet ขึ้นมานะครับแล้วมันมีโปรลับแบบนี้อยู่นะครับผมแล้วจังหวะที่เราต้องการอินเทอร์เน็ตสักตัวด้วยนะครับตัวนี้แหละครับก็จะช่วยให้เราประหยัดนั่นเองนะครับแล้วก็สมัคร ง่ายๆผ่านช่องทาง True Wallet ได้เลยนะครับผมย้ำอีกทีนะครับมันอาจจะไม่ได้กันทุกเบอร์นะอาจจะไม่ขึ้นกันทุกเบอร์ทุกคนนะครับผมทาง True เนี่ยจะเป็นคนสุ่มให้เองนะครับว่าใครที่จะได้โปรลับแบบนี้นะครับผมทาง True เท่านั้นนะครับที่เขาจะสุ่มให้นะครับเขาก็จะมีระบบวิเคราะห์ของเขานะครับว่าเราใช้งานอินเทอร์เน็ตแบบไหนเป็นยังไงบ้างนะครับเขาก็จะมีโปรลับแบบนี้เกิดขึ้นมานะครับไม่ใช่ว่าจะได้กันทุกคนนะครับผมถ้าใครสนใจนะก็ลองเช็คกันดูนะครับว่ามันมีหรือเปล่านะถ้ามีก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับผมดีกว่าเราไปสมัครรายวันนะครับหรือว่ารายอาทิตย์นะครับมันก็จะเปลืองเงินนะครับอันนี้ก็จ่ายทีเดียวเลยนะ100 บาทหรืออีกตัวหนึ่งก็150 บาทครับอันนี้จะเป็นระบบรายครั้งนะไม่ได้ต่ออัตโนมัติให้นะครับ หมดแล้วก็ต้องมาสมัครใหม่นะครับผมขอบคุณมากๆเลยที่มารับชมจนจบคลิปนี้นะครับหวังว่ามันจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมลองไปจัดกันดูนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ